สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสค่ะ เทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะสองคู่ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็สามารถทำกำไรนะคะ ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ ก็เข้าทั้งสองคู่รัวๆกันไปเลยนะจ๊ะสำหรับทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกเนาะอีกช่องทางหนึ่งอันนี้คือช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง เมื่อวานนี้จัดไว้ให้สามคู่เข้าไปสองเสียแค่หนึ่งเท่านั้นเองก็ยังสามารถไปต่อกันได้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดบอกต่อ V สอง ฝากเข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้ด้วยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะเป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับทางด้านโคเวนทรีคู่นี้เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเรา คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างเปรสตันนะคะพบกับทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์คู่นี้ก็เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันค่ะอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางแต่เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีนะที่อยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามเซนต์เมเรียเซนต์เมเรียสเตเดียมนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะเคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปสามเสมอสองและก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีเลยนัดล่าสุดเจอกันมาเมื่อวันที่สิบสี่เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันด้วยค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่ายังไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านมิดเดิลสโบด้วยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนนะทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างโคเวนทรีค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังนะคะก็ต้องบอกว่าเกมนองเอ่อเกมนองว่ะเกมนอกบ้านของเขาไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าห้านัดหลังสุดนะเขาชนะไปสี่แพ้แค่นัดเดียวสามนัดล่าสุดคว้าชัยชนะมาได้ทั้งสามนัดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีนะแล้วก็เกมนี้พวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะ เซาท์แฮมป์ตันก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะจ๊ะที่เปิดมาให้นะของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเซาท์แฮมป์ตันค่ะเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันนะที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบห้าของทั้งสองเรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้นะคะเทคนิคของทางด้านนะทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดหก แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีค่ะเรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา สามจุดหกห้า กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดเจ็ดหนึ่งแต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา สามจุดหกห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอณตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา สามจุดเจ็ดแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคาสาม โอ้โหเลขสามนะ <laughs> รู้กันเนาะ สามจุดแปดศูนย์ ค่ะแต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา สามจุดเจ็ดแปด แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างเปสตันนะคะพบกับทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเปสตันนะอยู่ในอันดับที่สิบของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะที่อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะดิฟเดลนั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สิบสาม เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามก็เป็นทางด้านเปรตันนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็ถือว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนอยู่เนาะเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปนัดหนึ่งแต่นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านรอตเทอร์แฮมมาได้ด้วยที่สามประตูต่อศูนย์ค่ะแล้วก็ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ค่ะผลงานโดยภาพรวมนะคะในช่วงหลังนะคะของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านทำผลงานได้ไม่ดีค่ะเพราะว่าชนะแค่นัดเดียวเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสอง สองนัดล่าสุดนะคะก็จบลงนะ ที่เสมอ ทั้งสองนัดกันเลยทีเดียวของทางด้านทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะคะเราก็เกมนี้นะคะนี่เลยค่ะทางด้านทีมเยือนนะพวกเขาก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเปสตันค่ะก็มาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างเปสตันค่ะเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบของทั้งสองเรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้นะเทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองแล้วเนาะเรทราคาณตอนนี้ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะอย่างเปตันเปิดเรทราคามาที่เรทราคา สองจุดสองแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหนึ่งหก แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสองแปด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันถ้าดูจากเรทราคาน้ำแล้วนะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดเก้าเก้า ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าเก้า แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้นะส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์สี่ กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสอง แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดศูนย์สี่ แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะอิงดาวขอเห็นต่างนะคะขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยนะคะหกสิบเจ็ด ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโคเวนทรีค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วก็คู่ที่สองอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้น ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดสวนกันได้เลย เพราะว่าอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ยังไงก่อนบอลเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วย ว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจ ที่อยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยหรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิป ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ